คุณเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัวไหมคะ หลายคนเชื่อว่ามีผู้คอยคุ้มครองเราอยู่ แต่รู้ไหมคะว่า พระพุทธเจ้าทรงชี้ถึงผู้ปกป้องแท้จริงที่ทรงพลังกว่านั้น และเป็นสิ่งที่คุณอาจคาดไม่ถึงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำตอบที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธ พื้นที่ที่เราจะนำธรรมะคำสอนอันลึกซึ้ง มาคลี่คลายให้ทำเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ คำถามที่เราได้เปิดประเด็นไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยนึกสงสัย หรือแม้กระทั่งเชื่ออย่างสุดหัวใจ ว่าในยามที่เราเผชิญกับความทุกข์ ความกลัว หรือพยันตรายต่างๆ จะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกกันติดปากว่า เทวดาประจำตัว คอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่เสมอ ความเชื่อนี้อยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไหน หรือศาสนาใดก็ตามค่ะ เรามักจะได้ยินเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ต่างๆ คนที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างไม่น่าเชื่อ คนที่ได้รับความช่วยเหลือในยามคับขัน ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นมาอุ้มชู แล้วเราก็มักจะสรุปว่า นั่นเป็นเพราะเทวดาประจำตัวของเขาแรง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือมาช่วยเอาไว้ แต่เคยฉุกคิดกันบ้างไหมคะ ว่าหากเรามองเรื่องนี้ผ่านแว่นตาแห่งปัญญา ผ่านคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นสัพพัญญูตรัสรู้ความจริงทั้งหมดของโลกและชีวิตแล้วนั้น เรื่องราวของผู้ปกป้องจะยังคงเป็นเหมือนที่เราเคยเข้าใจกันอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าคำตอบที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะเอาไว้ มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงล่ะคะ ถ้าผู้ปกป้องที่แท้จริง ทรงพลังที่สุดและอยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่เราเองสร้างขึ้นมาได้ด้วยสองมือของเรา อะไรคือสิ่งนั้นกันแน่ วันนี้เราจะมาดำดิ่งลงไปในคำสอนที่น่าทึ่งนี้ด้วยกันค่ะ รับรองว่าเมื่อฟังจบแล้ว มุมมองของคุณที่มีต่อความปลอดภัยในชีวิต อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงคำตอบของพระพุทธองค์ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าค่ะว่าทำไมมนุษย์เราถึงโหยหาผู้คุ้มครองกันนัก เรื่องนี้อธิบายได้ด้วยหลักจิตวิทยา และสัญชาตญาณพื้นฐานที่ฝังลึกอยู่ในตัวเราทุกคนเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มนุษย์เราตั้งแต่ยุคโบราณต้องเผชิญหน้ากับอันตรายรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้าย ภัยธรรมชาติ โรคระบาด หรือแม้กระทั่งมนุษย์ด้วยกันเอง สัญชาตญาณการเอาตัวรอดจึงสอนให้เรากลัวค่ะ ความกลัวนี่แหละที่เป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้เผ่าพันธุ์ของเราอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวก็สร้างความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัยทำให้จิตใจของเราโหยหาที่พึ่งพิง มองหาสิ่งที่จะมาเป็นหลักประกันว่าเราจะปลอดภัย เมื่อเราไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกได้ทั้งหมด เราจึงสร้างสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครองขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้า เทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือความเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัวก็ตาม มันคือการสร้างเกราะป้องกันทางใจขึ้นมานั่นเองค่ะ เวลาที่เราสวดมนต์อ้อนวอน หรือรู้สึกว่ามีใครบางคนคอยดูแลอยู่ มันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ มีกำลังใจที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา และความไม่แน่นอนของชีวิตได้ดีขึ้น ซึ่งในทางจิตวิทยานั้น มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ มันคือกลไกการรับมือของมนุษย์อย่างหนึ่ง ทีนี้เราลองมาดูในมุมของพุทธศาสนากันบ้างค่ะ ในพระไตรปิฎกนั้น พระพุทธเจ้าได้ไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่ของภพภูมิต่างๆ หรือเหล่าเทพเทวดานะคะ ท่านยอมรับว่ามีอยู่จริง เทวดาในทางพุทธศาสนานั้น คืออดีตมนุษย์หรือสัตว์ที่ได้สร้างบุญกุศลเอาไว้ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว บุญนั้นจึงส่งผลให้ไปเกิดในภพภูมิที่ละเอียด และมีความสุขมากกว่ามนุษย์ มีร่างกายเป็นทิพย์ มีอายุยืนยาว แต่สิ่งสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ เทวดาเองก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์ค่ะ ท่านยังอยู่ในวัฏฏะสงสาร ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด มีวันสิ้นอายุขัยเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดคือ เทวดาท่านไม่สามารถจะมาดลบันดาล หรือแทรกแซงกฎแห่งกรรมของใครได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เทวดาท่านอาจจะมีความปรารถนาดี อยากจะช่วยเหลือมนุษย์ที่เคยสร้างบุญร่วมกันมา หรือมนุษย์ผู้มีศีลมีธรรม แต่พลังของท่านก็มีจำกัดอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมค่ะ ท่านไม่สามารถลบล้างวิบากกรรมที่ใครคนหนึ่งเคยทำไว้ได้ ไม่สามารถเสกให้คนจนกลายเป็นคนรวย หรือเสกให้คนป่วยหายจากโรคได้ในพริบตา หากกรรมเก่าของคนคนนั้นยังส่งผลอยู่ นี่คือจุดที่แตกต่างอย่างชัดเจน จากความเชื่อทั่วไป ที่มองว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง และสามารถบันดาลอะไรได้ตามที่เราร้องขอ ดังนั้นเมื่อพระพุทธองค์ทรงมองเห็นความจริงข้อนี้ ท่านจึงไม่ได้สอนให้เรามัวแต่นั่งสวดอ้อนวอน ร้องขอความช่วยเหลือจากปัจจัยภายนอก ที่ล้วนไม่เที่ยงแท้และไม่แน่นอน แต่พระองค์ทรงชี้ทางสว่างที่เป็นทางแห่งการสร้างผู้ปกป้องที่แท้จริง ที่ยั่งยืนและทรงพลังที่สุดขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง ซึ่งเป็นคำสอนที่น่าอัศจรรย์ และเป็นการปลดปล่อยมนุษย์ให้เป็นอิสระอย่างแท้จริงค่ะ แล้วผู้ปกป้องที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ เรามาเจาะลึกกันในส่วนต่อไปเลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กันแล้วนะคะ เมื่อการร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกไม่ใช่คำตอบที่ยั่งยืนที่สุด แล้วอะไรคือผู้ปกป้องที่แท้จริง ในทัศนะของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางไว้ให้เราอย่างชัดเจน ผ่านหลักธรรม3ประการ ที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัย3ชั้น ที่ใครก็ตามที่สร้างขึ้นมา จะกลายเป็นบุคคลที่ปลอดภัย และสงบสุขได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ผู้ปกป้องด่านแรก ศีลห้าเทวดาที่จับต้องได้ ใช่แล้วค่ะท่านผู้ฟัง ฟังไม่ผิดแน่นอน ศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้านี่แหละค่ะ คือเทวดาองค์แรก คือผู้พิทักษ์ด่านแรกที่จับต้องได้ และเห็นผลทันทีในชีวิตของเรา หลายคนอาจจะมองว่าศีลเป็นแค่ข้อห้าม เป็นเรื่องน่าอึดอัด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ศีลคือเกราะป้องกันภัยที่ทรงพลังที่สุดค่ะ ในพระไตรปิฎกหมวดอังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอานิสงส์ของการรักษาศีลไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้มีศีลย่อมไม่เดือดร้อนใจ ย่อมเป็นที่รัก ย่อมมีโภคทรัพย์ และที่สำคัญคือ ย่อมไม่ต้องหวาดระแวงภัย เรามาลองวิเคราะห์ไปทีละข้อกันแบบชัดๆเลยนะคะ ว่าศีลห้าคุ้มครองเราได้อย่างไร ข้อที่ 1 ปาณาติปาตาเวรมณี คือการไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เมื่อเราไม่คิดร้ายไม่ทำร้ายใคร เราก็ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครมาจองเวรคิดแค้น หรือหาทางทำร้ายเรากลับคืนบ้าง จิตใจของเราก็จะสงบ ไม่ต้องคอยหวาดระแวงคนรอบข้าง นี่คือการสร้างความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่สุดให้กับตัวเองเลยค่ะ คุณไม่ต้องไปหาเครื่องรางของขลังที่ไหนเลย แค่มีเมตตาไม่คิดร้ายต่อใคร คุณก็ปลอดภัยไปแล้วหนึ่งเปราะ ข้อที่ 2 อทินนาทานาเวรมณี คือการไม่ลักทรัพย์ ไม่เอาของที่เจ้าของเขาไม่ให้มาเป็นของตน เมื่อเราไม่ลักขโมย เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องติดคุกติดตาราง ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาทวงของคืน หรือมาทำร้ายเพราะความโกรธแค้น คุณสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างสง่างาม ไม่ต้องคอยมองซ้ายมองขวา นี่คือเกราะป้องกันภัยทางสังคม และกฎหมายที่ชัดเจนที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี คือการไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่นอกใจคู่ครอง ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนรักของผู้อื่น เรื่องนี้เป็นบ่อเกิดของปัญหาความรุนแรงในสังคมมากมายเลยนะคะ การทะเลาะวิวาท การทำร้ายร่างกาย ไปจนถึงการฆ่ากันตาย ส่วนใหญ่ก็มีสาเหตุมาจากเรื่องชู้สาวนี่แหละค่ะ เมื่อเรารักษาศีลข้อนี้ได้ เราก็ได้สร้างกำแพงป้องกันตัวเอง จากความหึงหวง ความโกรธแค้น และอันตรายต่างๆ ที่จะตามมาได้อย่างมหาศาล ครอบครัวก็สงบสุข ไม่ต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกัน นี่คือการคุ้มครองชีวิตและครอบครัวของเราโดยตรงเลยค่ะ ข้อที่ 4 มุสาวาทาเวรมณี คือการไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ เมื่อเราเป็นคนพูดความจริง มีวาจาที่น่าเชื่อถือ เราก็จะเป็นที่รักและไว้วางใจของคนรอบข้าง ไม่ต้องมานั่งจำว่าเราไปโกหกใครไว้บ้าง ไม่ต้องกลัวว่าความลับจะแตกแล้วจะเกิดปัญหาตามมาทีหลัง คนที่รักษาศีลข้อนี้จะมีเครดิตที่ดี มีคนอยากคบค้าสมาคมด้วย เพราะรู้ว่าคนคนนี้ไว้ใจได้ นี่คือเกราะป้องกันที่สร้างเสน่ห์และโอกาสดีๆ ให้กับชีวิตค่ะ และข้อที่ 5 สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี คือการไม่ดื่มสุราเมรัย และของมึนเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ศีลข้อนี้สำคัญมากนะคะ เพราะความประมาทคือประตูสู่หายนะทุกรูปแบบเลยค่ะ เวลาที่เราขาดสติเพราะของมึนเมา เราอาจจะขับรถไปเกิดอุบัติเหตุ อาจจะทะเลาะวิวาทกับคนอื่น อาจจะถูกล่อลวงไปทำไม่ดีมิร้าย หรืออาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดจนเกิดความเสียหายใหญ่หลวง การงดเว้นจากสิ่งเหล่านี้ก็คือการปิดประตูแห่งความฉิบหายทุกบาน และเป็นการคุ้มครองสติปัญญา และชีวิตของเราเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ เห็นไหมคะว่า ศีลห้าไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่คือการกระทำที่สร้างความปลอดภัยให้กับเราในทุกมิติของชีวิต มันคือเทวดาประจำตัวที่เราสร้างขึ้นได้เอง เป็นเกราะป้องกันที่เราสวมใส่ไว้ตลอดเวลา ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอจากใครเลย แค่ลงมือทำด้วยตัวเองเท่านั้นเองค่ะ ผู้ปกป้องด่านที่2เมตตา เกราะแก้วแห่งความรัก ถ้าศีลคือเกราะป้องกันภัยจากภายนอก เมตตาก็คือเกราะป้องกันจากภายในที่แผ่รังสีออกไปคุ้มครองเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เมตตาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ความสงสารนะคะ แต่คือความปรารถนาดีอย่างจริงใจ คือความรู้สึกอยากให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าคนคนนั้น สัตว์ตัวนั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรูของเราก็ตาม พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอานิสงส์ของการเจริญเมตตา หรือการแผ่เมตตาจิตอย่างสม่ำเสมอไว้ในกรณียเมตตาสูตรว่ามีถึง 11 ประการ แต่เราจะขอยกตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองโดยตรงมาให้ฟังนะคะ ประการแรกคือ ย่อมหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย แค่ข้อนี้ก็สุดยอดแล้วใช่ไหมคะ คนที่มีเมตตาจิตอยู่เสมอ จิตใจของเขาจะอ่อนโยน โปร่งเบา ปราศจากความคิดอาฆาตพยาบาท ทำให้การนอนหลับมีคุณภาพ เมื่อตื่นขึ้นมาก็สดชื่นแจ่มใส ประการที่ 2 คือ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ลองนึกภาพคนที่มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาอ่อนหวาน มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นอยู่เสมอ ใครๆก็อยากเข้าใกล้ ใครๆก็อยากช่วยเหลือใช่ไหมคะ นี่คือเกราะป้องกันที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณเป็นที่รัก ภัยอันตรายจากผู้คนก็จะลดน้อยลงไปโดยปริยาย ประการที่ 3 คือ เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ในที่นี้ก็หมายถึงภพภูมิต่างๆ ที่เรามองไม่เห็น เช่น เทวดา ภูตผีปีศาจ หรือเจ้าที่เจ้าทางต่างๆ เมื่อจิตของเราแผ่กระแสแห่งความปรารถนาดีออกไป พลังงานบวกนี้จะทำให้ภพภูมิรอบๆตัวเราสงบเย็นลง เหล่าอมนุษย์ที่ได้รับกระแสเมตตานี้ก็จะเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นมิตร คอยปกป้องคุ้มครองเราอีกชั้นหนึ่ง แทนที่จะมาเบียดเบียนรบกวน นี่คือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้เราแผ่เมตตาก่อนนอนทุกคืนนั่นเองค่ะ และประการที่ 4 ที่สำคัญมากคือ เทพยดาย่อมคุ้มครองรักษา ไฟ ยาพิษ หรือศัสตราย่อมไม่สามารถทำอันตรายได้ ข้อนี้อาจจะฟังดูเหมือนปาฏิหาริย์นะคะ แต่ถ้าเรามองให้ลึกซึ้ง พลังแห่งเมตตาจิตที่เข้มแข็งและสม่ำเสมอ จะสร้างสนามพลังงานบวกที่หนาแน่นรอบตัวเรา เปรียบเสมือนเกราะแก้วที่มองไม่เห็น คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและภัยอันตรายต่างๆ ไม่ให้เข้ามาถึงตัวเราได้ เรื่องราวของคนที่รอดพ้นจากภัยพิบัติอย่างน่าอัศจรรย์ หลายครั้งเมื่อสืบสาวไปแล้ว ก็จะพบว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตาธรรมเป็นพื้นฐานของชีวิตเสมอมา การเจริญเมตตาจึงไม่ใช่แค่การนั่งสวด แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้มีความปรารถนาดีต่อทุกสรรพสิ่งอยู่ตลอดเวลา มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะปกป้องเราจากทั้งภัยที่มองเห็นและมองไม่เห็นค่ะ ผู้ปกป้องด่านสุดท้าย กรรมดี กำแพงแก้วที่มองไม่เห็น มาถึงผู้ปกป้องด่านสุดท้ายที่ถือว่าเป็นเกราะที่แข็งแกร่งและยั่งยืนที่สุด นั่นก็คือกรรมดี หรือกุศลกรรมที่เราได้สั่งสมมานั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เสมอว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมายความว่าชีวิตของเราจะดีหรือร้าย สุขหรือทุกข์ ล้วนเป็นผลมาจากกระทำกรรมของเราเองทั้งสิ้น ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ดังนั้นผู้พิทักษ์ที่แท้จริง และติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่ใช่เทวดาองค์ไหน แต่คือบุญกุศลที่เราสร้างไว้นั่นแหละค่ะ บุญนี้เปรียบเสมือนกำแพงแก้วที่มองไม่เห็น ที่คอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลา หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันทำงานอย่างไร ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล หรือการเจริญภาวนา การพัฒนาจิตใจ เรากำลังสะสมพลังงานบวก หรือแต้มบุญเข้าไปในบัญชีกรรมของเรา พลังงานบวกนี้จะคอยดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ในทางกลับกัน มันก็จะคอยผลักดันสิ่งที่ไม่ดี หรือสถานการณ์เลวร้ายให้ออกไปจากเส้นทางชีวิตของเรา เคยได้ยินเรื่องราวของคนที่กำลังจะประสบอุบัติเหตุร้ายแรง แต่ก็มีเหตุให้แคล้วคลาดไปได้อย่างหวุดหวิดไหมคะ เช่น อยู่ดีๆ ก็มีโทรศัพท์เข้ามาทำให้ต้องหยุดรถกระทันหัน แล้วก็มีรถอีกคันพุ่งสวนมาพอดี หรือคนที่กำลังจะเดินทางไปในที่อันตราย แต่ก็มีเหตุให้เจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ จนไปไม่ได้ สุดท้ายก็รอดพ้นจากภัยพิบัตินั้นมาได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือการทำงานของกรรมดีที่เราเคยทำไว้นั่นเอง บุญกุศลที่เราสร้างสมมาได้ส่งผลในจังหวะที่เหมาะสมพอดี มันเข้ามาจัดฉากสถานการณ์ต่างๆ เพื่อปกป้องเราเอาไว้ ไม่ให้เราต้องไปรับผลกรรมที่รุนแรง ดังนั้น การทำบุญ การช่วยเหลือผู้อื่น การทำความดีในทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่การทำเพื่อหวังผลในชาติหน้าเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการสร้างเกราะกันภัยที่ดีที่สุดให้กับตัวเราในปัจจุบันชาตินี้เลยค่ะ มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะกรรมดีนี้จะไม่มีวันเสื่อมสลาย และจะคอยเป็นเงาตามตัว ปกป้องคุ้มครองเราไปจนถึงซึ่งพระนิพพาน เหนือกว่าการอ้อนวอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะนี่คือผลจากความเพียรพยายามของเราเองอย่างแท้จริงค่ะ บทสรุปที่หักมุมและพลิกความเข้าใจ เทวดาประจำตัวคือตัวเราเอง เมื่อเราได้เดินทางผ่านการวิเคราะห์มาทั้งหมด ตั้งแต่ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ไปจนถึงผู้ปกป้องทั้ง3ด่าน ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนั้น เราก็จะมาถึงบทสรุปที่เป็นจุดพีคที่สุด ที่จะพลิกความเข้าใจเดิมๆของเราไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ นั่นก็คือ เทวดาประจำตัวที่เราเฝ้าตามหา ที่เราอ้อนวอนให้มาคุ้มครองนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยค่ะ ท่านไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้า ไม่ได้สถิตอยู่ตามต้นไม้หรือศาลพระพรหมแต่เทวดาประจำตัวที่ทรงอานุภาพที่สุดนั้น คือตัวเราเองนี่แหละค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวเราเองที่ประกอบด้วยคุณธรรม คือมีศีลเป็นเกราะป้องกัน มีเมตตาเป็นเกราะแก้วแห่งความรัก และมีกรรมดีเป็นกำแพงแกนกลางที่แข็งแกร่งที่สุด นี่ต่างหากคือผู้ปกป้องที่แท้จริงและยั่งยืน คำสอนของพระพุทธศาสนานั้นมีหัวใจสำคัญอยู่ที่การพึ่งพาตนเอง ดังพุทธพจน์ที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ซึ่งแปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เรางอมืองอเท้า รอคอยความช่วยเหลือจากพลังภายนอก แต่ทรงสอนให้เราลุกขึ้นมา สร้างเหตุปัจจัยแห่งความดีงาม และความปลอดภัยด้วยตัวของเราเอง การที่เราเปลี่ยนมุมมองจากการร้องขอมาเป็นการลงมือสร้าง นี่คือการปลดแอกตัวเองออกจากความงมงายและความกลัวโดยสิ้นเชิงค่ะ เราจะไม่ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงอีกต่อไป ไม่ต้องคอยกังวลว่าวันนี้เทวดาจะคุ้มครองเราไหม หรือเราไปทำอะไรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่พอใจหรือเปล่า แต่เราจะเปลี่ยนมาใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ด้วยความตระหนักรู้ว่า ความปลอดภัยและความสุขในชีวิตของเรานั้น อยู่ในกำมือของเราเอง ทุกครั้งที่คุณตั้งใจรักษาศีล คุณกำลังสวมเกราะให้เทวดาในตัวคุณ ทุกครั้งที่คุณแผ่เมตตาให้ผู้อื่น คุณกำลังขัดเกราะแก้วให้เทวดาในตัวคุณให้ส่องประกาย และทุกครั้งที่คุณทำความดี ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด คุณกำลังเติมพลังและสร้างกำแพงให้เทวดาในตัวคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นี่คือคำตอบที่ปลดล็อกเราจากการพึ่งพาภายนอก มาสู่การพึ่งพาพลังภายในที่ยั่งยืนและแข็งแกร่งที่สุด เป็นคำสอนที่มอบอิสรภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับเราอย่างเต็มเปี่ยม เพราะมันชี้ให้เห็นว่าเราทุกคนมีศักยภาพที่จะเป็นเทวดาผู้คุ้มครองชีวิตของตนเองได้ ขอเพียงแค่เราเริ่มต้นที่จะลงมือสร้างท่านขึ้นมา ด้วยการกระทำของเราเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ
โดยสรุปแล้วนะคะ จากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ เราได้คำตอบที่ชัดเจนจากคำสอนของพระพุทธองค์แล้วว่า ผู้พิทักษ์หรือเทวดาประจำตัวที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก ให้เราต้องอ้อนวอนร้องขอ แต่คือคุณธรรมที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง นั่นก็คือ ศีลที่เป็นเกราะป้องกันภัย เมตตาที่เป็นเกราะแก้วแห่งความรัก และกรรมดีที่เป็นกำแพงแก้วคอยคุ้มครองเราอยู่เสมอ นี่คือการพึ่งพาตนเอง อันเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาค่ะ เราจึงอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ลองกลับมาสำรวจ และเริ่มต้นสร้างเทวดาประจำตัวในแบบฉบับของตัวเองกันดูนะคะ เริ่มต้นง่ายๆ จากการตั้งใจรักษาศีลข้อใดข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ ฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเองและผู้อื่นก่อนนอน หรือมองหาโอกาสในการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน การกระทำเหล่านี้แหละค่ะ คือการสร้างเกราะป้องกันภัยที่ยั่งยืนที่สุดกับชีวิตของเรา ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวที่ช่วยจุดประกายความคิด และให้มุมมองใหม่ๆแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะว่า คุณคิดอย่างไรกับเทวดาประจำตัวในมุมมองนี้ และคุณจะเริ่มต้นสร้างเทวดาในตัวคุณด้วยวิธีไหนกันบ้าง และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ